สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงการเขียน if แบบย่อนะครับ หรือรู้จักกันในชื่อของ ternary operator นะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นมาผมก็ include ตัว standard ไอ โอ เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เขียนตัว main นะครับสมมุตินะครับผมมีตัวเลข สอง ตัวนะครับ ให้ a เท่ากับ สิบ แล้วก็ b เท่ากับ เจ็ด ละกันนะครับ ผมต้องการเขียนคำสั่งนะครับ เพื่อให้หาว่าตัวไหนมากกว่ากัน แล้วก็ส่งค่านั้นกลับมาที่ตัวแปรชื่อว่า max ละกันนะครับ ผมสามารถเขียนอย่างนี้ได้นะครับ max ถ้าผมเขียนแบบ if แบบปกตินะครับ ผมก็จะเขียนว่าเป็น if นะครับ a มากกว่า b แบบนี้นะครับ ถ้า a มากกว่า b ก็บอกว่าให้ max เท่ากับ a ใช่ไหมครับ ไม่เช่นนั้นนะครับ ก็จะเขียนว่า else นะครับ ให้ max เท่ากับ b แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ print ตัว max เท่ากับ แบบนี้อลองดูนะครับ สมมติโค้ดง่ายๆแบบนี้เลย ผมสั่งรันนะครับนะครับ มันก็จะส่งค่าเลข สิบ กลับมานะฮะคราวนี้นะครับ ผมสามารถเขียนแบบย่อก็ได้นะครับ แบบย่อนะฮะ เราจะเขียนเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เขียนว่า max เท่ากับนะครับ แล้วผมก็บอกเงื่อนไขเลยว่าถ้า a มากกว่า b นะครับ แบบย่อก็คือจะมีเครื่องหมาย question mark แบบนี้นะครับ ถ้า a มากกว่า b แล้ว ก็บอกว่าให้ return ค่าเป็น a ไม่งั้นก็ return ค่าเป็น b แบบนี้นะฮะบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเหมือนบรรทัดที่ หก ถึง สิบ นั่นเองนะครับ ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เลข สิบ ออกมา คราวนี้ผมลองเปลี่ยนตัว b เป็น ยี่สิบเจ็ด ดู ลองดูนะฮะ สั่งรัน เห็นไหมครับ ค่า max ก็ได้เป็น ยี่สิบเจ็ด นะ อันนี้คือการเขียนแบบย่อนะครับ ในตัวแบบย่อนะครับ เรามีเทคนิคเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเขียนเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมแก้ตัวนี้เป็น demo หนึ่ง แบบนี้นะแล้วผมมาเขียน main ใหม่ดีกว่านะครับ แล้วเขียนอีกอันหนึ่งก็เป็น void demo สอง แบบนี้ละกันนะครับ อันนี้ให้เป็น void ดีกว่า อ่า คราวนี้สมมุตินะครับว่าตรงนี้เนี่ยผมเขียนเป็นฟังก์ชันแบบนี้ดีกว่านะครับ ฟังก์ชันหาค่า max แบบนี้ โดยการผ่านค่าเข้ามา สอง ตัวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็สามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ return นะครับ ก็บอกว่าถ้า a มากกว่า b นะครับ ก็ return a ไม่งั้นก็ return b แบบนี้ ผมก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เช่นกันถ้าในรูปฟังก์ชันนะครับ หรือว่าจะเขียนฟังก์ชันนี้แล้วกันนะครับ บอกว่าเป็นตัวเงื่อนไขที่มากกว่าปกติก็ได้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวอันนี้ผมเขียนเป็น void ละ เป็น demo สองละกัน สมมุติผมมีตัวแปรนะครับว่าอายุละกันนะครับ ให้ค่าเป็นสัก สิบ แบบนี้นะครับ แล้วในเงื่อนไขนะครับ ผมเขียนแบบยาวๆให้ดูก่อนนะครับ บอกว่าถ้าอายุนะครับน้อยกว่า ห้า หรือใช้ตัว vertical bar สอง อันติดกันนะครับ หรืออายุนะครับมากกว่า หกสิบ เนี่ยนะคล้ายๆกับว่าเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ ผมจะบอกว่าให้ค่าเข้าชมนะครับ สมมุติว่าอันนี้นะครับ ตั้งตัวแปรว่า ticket เนี่ยให้ ticket เท่ากับ ศูนย์ บาทแบบนี้ แล้วก็ else นะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ให้ ticket เท่ากับ ห้าสิบ สมมุติว่าอันนี้เป็นค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์แล้วกันนะครับ ผมก็สามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ให้ print ตัว ticket เท่ากับ แบบนี้ออกมานะครับดูนะครับ ตรง main นี่ผมก็รันตัว demo สอง แบบนี้ รันดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื่องจากว่าอายุเท่ากับ สิบ นะครับ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขตรงบรรทัดที่ ยี่สิบสอง ค่า ticket ก็เลยเป็น ห้าสิบ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย คราวนี้ผมเปลี่ยนนะครับ ว่าอายุเท่ากับ สาม ขวบเองนะครับ แบบนี้สั่งรัน เห็นไหมครับ คราวนี้ ticket จะเป็น ศูนย์ละนะฮะ หรือว่าจะลองเปลี่ยนตัวเลขเป็นอายุ เจ็ดสิบ ดูนะครับ สั่งรัน เห็นไหมครับ ticket ก็ได้ศูนย์เหมือนกัน เพราะ เจ็ดสิบ เนี่ยมากกว่า หกสิบ ตรงนี้อ่าคราวนี้จากตรงนี้นะครับ ผมจะเขียนเป็นแบบสั้นๆนะครับ แบบสั้นๆเนี่ยก็คือแบบที่เขาเรียกกันว่า ternary นะครับ operator อ่าแล้วก็ลองเขียนดูนะครับ เราก็บอกว่า ticket เนี่ยเท่ากับใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า age น้อยกว่า ห้า หรือ age มากกว่า หกสิบ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็บอกว่าเป็น ศูนย์ ไม่เช่นนั้นก็เป็น ห้าสิบ นะครับงั้นตัว ternary นะครับ ท่อนแรกก็คือ condition นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม แล้วถัดมาก็คือค่าเป็นจริง ถ้าไม่ใช่ก็ค่าเป็นเท็จให้แบบนี้เอาเดี๋ยว ticket ตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับอ่าแบบนี้อ่าลองรันดูใหม่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ถ้า age เท่ากับ เจ็ดสิบ นะครับ ตรงนี้ก็ส่งค่าศูนย์กลับมานั่นเองอ่าเปลี่ยนเป็น สี่สิบ ก็พอ รันดู เห็นไหมครับ คราวนี้ ticket ก็เป็น ห้าสิบ นะครับ อันนี้คือเทคนิคการใช้รูปแบบ if อย่างสั้นนะครับอ่าคราวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรง ternary นะครับ ไม่จำเป็นต้องส่งค่ากลับมาก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ถ้าผมจะรวม สอง บรรทัดนี้เข้าด้วยกันเนี่ยดูนะครับ ผมสามารถเขียนแบบนี้ยังได้เลยนะครับ เดี๋ยวก๊อปอันนี้มาแก้ดีกว่า อ่า ตรงนี้ผมไม่มี ticket เท่ากับนะครับ ผมบอกว่าแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวคำสั่งอื่นที่ไม่ใช่เป็นค่าที่เป็นพวกตัวเลขหรืออะไรก็ได้นะครับ ผมก็บอกว่าให้ print แบบนี้เลยนะครับ ticket เท่ากับ ศูนย์ ตรงนี้ก็บอกว่า ticket เท่ากับ ห้าสิบ ดูนะฮะ โค้ดแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็รันใหม่นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็พิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือตัว ternary นะครับ แต่ปกติเราจะไม่ค่อยเจอแบบบรรทัดที่ สามสิบ นะครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะครับ เราจะเจอแต่แบบ ternary ที่ส่งค่ากลับมานะ อย่างเช่นในบรรทัดที่ ยี่สิบแปด แบบนี้เป็นต้นอาคราวนี้ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูตรงนี้ผมคอมเมนต์นี้ไปก่อนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยกลับมา uncomment ตัวพวกนี้นะฮะ ในตัวของตัว CLion นะครับ ตัว Editor ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ย ผมสามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดของเราใช่ไหมครับ เป็น if เนี่ย เอา cursor มาอยู่ตรงที่ if เห็นไหมครับ เห็นเป็นรูปหลอดไฟเนี่ย ผมมาคลิกดูทีหนึ่งนะครับ มันจะถามว่าจะ replace ตัว if else นะครับ ด้วยตัว ternary หรือเปล่านะครับ ตัว ternary ก็คือตัว question mark แล้วก็ colon เนี่ย ดูนะฮะ ถ้าผมมาคลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแปลงโค้ดนะครับ จากเมื่อกี้ตั้งหลายบรรทัดนะครับ กลับมาเป็นเหมือนโค้ดบรรทัดที่ ยี่สิบสี่ ที่เราเขียนเองเลยนะฮะ อย่างนั้นนี้คือตัวความสามารถในการทำสิ่งที่เรา refactor ของตัว CLion Editor นะครับ ผมกด Ctrl Z กลับมานะครับ ให้เห็นเนี่ยอันนี้คือแบบเวอร์ชันปกตินะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการใช้ตัว ternary operator ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ